การคลิกแต่ละครั้งในโปรแกรม Sketchup นะครับ หมายความว่ายังไง เราไปดูกันนะครับ ในชิ้นงานนะครับ 1 ชิ้นเนาะหรือ 1 วัตถุนะครับ ของ Sketchup เนี่ยจะประกอบไปด้วยเส้น Edge นะครับ แล้วก็ Face นะครับ ด้านข้างที่เป็นเส้นดำๆเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าเส้น Edge นะครับสังเกตดูนะครับที่ Entity Info นะครับ ถ้าผมคลิกที่เส้น Edge นะครับ เขาจะเขียนว่าเส้น Edge แล้วก็ความยาวนะครับ length 1.5 เมตรนะครับ แต่ถ้าผมคลิกที่ พื้นผิวนะครับ ถ้าผมคลิกที่พื้นผิวนะครับ เขาก็จะขึ้นว่า Face เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี Area ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับในการคลิกนะครับแต่ละครั้งนะครับจะมีความหมายยังไงนะครับใน Sketchup นะครับในการคลิกชิ้นงานนะครับ เราสามารถที่จะ select โดยการคลิกได้สูงสุด 3 ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ละครั้งนะครับความหมาย จะเป็นดังนี้นะครับ 1 เลยนะครับ คลิกครั้งเดียวนะครับ สมมุติว่าผมต้องการเลือกที่ face นะครับ ก็คลิกที่ครั้งคลิก 1 ครั้งนะครับ หรือจะเป็น edge หรือเส้นขอบนะครับ ก็คลิก 1 ครั้งนะครับ ถ้าอยากจะเลือกหลาย ๆ ชิ้นก็กด Control นะครับ สังเกตที่เมาส์นะ จะมีเครื่องหมายบวกนะครับ ผมก็จะคลิก เห็นไหมครับ เราก็จะเลือก วัตถุหรือชิ้นงานได้ นะครับ แบบนี้ นะครับ ทีนี้ คลิก 2 ครั้งนะครับ ความหมายคืออะไร อย่างเช่น ผมต้องการคลิกหน้านี้นะครับ 2 ครั้ง คือผมต้องการเลือก face นี้ด้วยแล้วก็เส้น ขอบนะครับ หรือเส้น edge เนี่ยนะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ ปกติ ถ้าเราคลิกแล้วก็ต้องกด ทีละตัวถูกไหมครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ถูกไหม มันจะเสียเวลานะครับ ถ้าเรา double click นะครับ คลิก 2 ครั้ง ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ ถ้า 2 ครั้งปุ๊บเนี่ย face ตรงนั้นแล้วก็พื้นที่ เส้นขอบนะครับ โดยรอบนะครับก็จะถูกเลือกไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับคลิก 3 ครั้งความหมายคืออะไร ลองดูนะครับ 1 2 3จะสังเกตเห็นนะครับว่าเส้นนะครับ face หรือว่า edge ที่เชื่อมต่อกับ หน้าที่เราเลือกนะครับ ก็จะโดน select ไปด้วยนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าอย่างถ้าตรงนี้เป็นกล่อง 1 ใบนะครับ ถ้าผมคลิก 1 ครั้งก็จะเลือกแค่หน้าหรือเส้นหน้าเดียวนะครับ คลิก 2 ครั้งนะครับ ก็จะเลือกทั้งขอบ ทั้งหน้านะครับ แต่คลิก 3 ครั้งก็คือเลือกทั้งกล่องนั่นเอง นะครับ